เอาไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เก่งขา
ทำสมาธิ กับฝึกขาเจ้าของผู้ป่วยขา ป่วยทั้งขาก็ให้ฝึกขาเจ้าของ ขัดมันเอาไว้ ข่มมัน ข่มใจพุ่นเด้ข่มจิตพุ่น แล้วก็ <coughs> คันมันปวดหลายก็ยื่นออก น้อยๆ คันมันเศร้าปวดก็งัดเข้ามา ก็ถือว่า จิตเฮาคงอยู่ในปัจจุบันอยู่คือเก่าอยู่ในกาย บ่ได้ฟุ้งออกไปข้างนอก ก็กลับมาลมหายใจ อย่าไปเอาจิตไปจ้องจับเวทนานั้น คันที่จ้องจับกับเบิ่งสุขเวทนา คันเกิดทุกข์ขึ้นก็ดับมันทิ้งไป ทุกขเวทนาเป็นบาป สุขเวทนาเป็นบุญ บุญและอบุญ กุศลและอกุศล ตัวเดียวกัน รู้ลมหายใจ จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ใครเป็นคนผู้ที่แผ่เมตตาได้ ถ้าแผ่เมตตาได้พอจิตเรา สงบ จิตตัวเองสงบนิ่งปราศจากนิวรณ์ห้าปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน ให้กำหนดจิตแผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยที่ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้อง ให้มีผู้นำ ถ้าไม่เป็นก็ไปฝึกให้เป็นไปอ่านให้คล่อง <coughs> ไปนั่งไปทำอยู่ตรงไหนได้โคนไม้ เรียนว่างในป่าไหนก็ตามพอจิตเริ่มเป็นสมาธิก็แผ่เมตตาได้เลย ต้องฝึกตัวเองให้มาก การแผ่เมตตาเนี่ยได้อานิสงส์มากเหมือนกัน การมองเห็นความไม่เที่ยงนี่ก็หลุดพ้นได้เหมือนกัน มองทางจิตนะ ทุกอย่างในโลกไม่เที่ยงหูตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงพวกนี้ ได้หมดเลย ใครควรเข้าไป <coughs> อย่าปล่อยมันไปโลกทางโลกมาก ให้ข่มจิตสมัยที่ควรข่ม สมัยนี้เรากำลังจะ มาทำบุญทำกุศล พอมา ตื่นขึ้นมาวันแรกนะวันนี้เราจะไป วัดไป ทำบุญ เริ่มทำตั้งแต่อยู่ที่บ้าน เริ่มข่มจิตตัวเองอย่าให้มันไหลไปตามโลกมาถึงสถานที่ก็อย่าคุยกันทางโลก ไม่ใช่เหตุ ทำให้บาปบวกอกุศลนี้เกิดขึ้นมาก กุศลไม่ได้เกิดเลย แม้แต่จะทำสมาธิก็เกิดได้ยาก ถ้าเราไม่ใส่ใจ ทำให้มาก ข่มจิตเอาไว้ มันอยากจะพูดเรื่องโลกก็อย่าให้มันพูด ทวนกระแสออกจากโลก วันที่เราไปรับสังฆทานที่อุดรเราก็ได้พูดว่าให้ทวนกระแสออกจากโลก ถ้าไม่งั้น ไหลไปตามโลก นรก บอกตรงๆไม่ได้อ้อมค้อม พูดอะไรพูดตรง บาปเราทำมามาก มาก จนตกต่ำไปเรื่อยๆตกต่ำไปเรื่อยๆเกิดภพไหนชาติไหนก็ต้องตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆเพราะว่าเราทำบาปเอาไว้มาก กุศลไม่ได้ทำเบียดบาปอกุศลไม่ได้ ไม่มีกุศลใดจะมาแรงเท่าบาป เพราะเราทำบาปเอาไว้มาก เรา <coughs> ว่าเราไม่รู้ไม่ใช่ เรารู้ว่าบาปอกุศลเกิดแก่ผู้ใด เรารู้จักในปัจจุบัน กุศลเกิดกับผู้ใดในปัจจุบันเราก็รู้ บุคคลที่ให้กุศลเกิด บุคคลนั้นไม่พูด เป็นผู้สงบ บุคคลใดให้บาปอกุศลเกิดคนนั้นพูดบ่อยพูดมากพูดไม่หยุด พูดเรื่องโลก บาปอกุศลเกิดมากแม้จะอยู่ในสถานที่ที่สงบก็ไม่สงบกับเขา สถานที่ที่สงบคือตรงนี้ เขาเรียกว่าศูนย์ศึกษาธรรมวินัยเนี่ยตรงนี้ตรงนั่งอยู่เนี่ย เป็นสถานที่อันสงบ ใครเข้ามาก็ต้องทำใจตัวเองให้สงบ <coughs> ไม่ใช่ว่ามาเอาทาง โลกโลกมาคุยกันฟุ้งอยู่ตลอดเวลาได้บาปเกิดมากเลย ไม่ทำให้กุศลเกิดแก่ตัวเองเลยจะเอาตัวไหนมาสู้กับบาปได้จะเอาตรงไหน ไปหาที่ไหนมาสู้กับบาป มันถึงจะได้เจริญขึ้น อันนี้มีแต่เจริญลง แม้แต่จะมาสถานที่ที่สงบก็ไม่สงบก็ทำให้ตัวเองเจริญลง ไปหลายภพชาติอีก เมื่อบาปอกุศลเจริญขึ้น นรกก็เจริญเหมือนกันนะ ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ไม่เกิด เกิดไม่ได้บาปอกุศลเกิดแทนที่หมด เราพูดให้แจ่มแจ้งและชัดเจนมาก เอาได้ก็เอา เอาไม่ได้ก็แล้วไป เราพูดไม่มีอุปมาอุปไมยเลย ชัดเจนเป๊ะตรง อย่าว่าอยู่ข้างนอกเลย แม้แต่เข้ามาในสถานที่นี้ก็ยังวุ่นวายกันอยู่ ยังไม่สงบได้เลย ถ้าออกจากนี้ไปมันจะมีไหมสักหน่อยหนึ่ง แม้แต่เท่ากับเม็ดทรายก็ไม่เกิดเลยกุศลนะ คิดดูดีๆให้ละเอียดลงรายละเอียดให้มาก บาปกรรมและกุศลกับบุญกุศลเนี่ย มันละเอียดพอกันหมดเลย บาปมันก็ละเอียดมาก คิดหรือว่ามันไม่บาป กรรมเป็นที่พึ่ง กรรมเป็นของของตน กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดเอาไว้ มากก็ตามน้อยก็ตามฟังเอาคำนี้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ทำกรรมดีเท่าเม็ดทรายก็ได้รับเท่าเม็ดทราย ทำกรรมไม่ดีเท่าเม็ดทรายก็ได้รับเท่าเม็ดทราย น้อยก็ตามมากก็ตามนะ นิดๆหน่อยๆได้หมดก็บอกอยู่ เราก็ได้บอกอยู่ว่าคำพระศาสดาเนี่ยละเอียดมากเลย ลงรายละเอียดกัน สุดๆสุดหมดเลย ในความคิดของสัตว์โลก แต่กันนั้นก็ยังไม่พากันสนใจสงสัย พากันทำ ศูนย์ตรงนี้ศูนย์ศึกษาธรรมวินัยเนี่ยธรรมกับวินัยเนี่ยศีลกับ <coughs> ธรรมเนี่ย ศีลกับคำสอนเนี่ย ศูนย์เนี่ย เรียกว่าศูนย์ศึกษา เข้ามานี้ต้องเข้ามาศึกษา ไม่ใช่เข้ามาเล่นเล่นโลโลเลเล ต้องเอาจริงเอาจัง ให้มันเกิดสักหน่อย มาแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับ ไม่ได้อะไรติดจิตติดใจไป ดูแล้วมันไม่รอด อยากจะได้อะไรมันก็ไม่สมหวัง เพราะบุญไม่เกิด บารมีไม่สร้าง คิดว่าตัวเองมาสร้างแค่นี้มันได้ ไม่ใช่ ได้หน่อย ได้หน่อยเดียว ไม่ทันบาปแล้ว บาปลากคอไปกินหมดเลย มีไหมที่บุคคลที่จะระลึกได้ตอนตัวเองจะสิ้นชีวิต จะมีไหม ตอนนั้นแหละตอนเปลี่ยนหนทางที่จะไปทางนรกหรือจะไปทางสวรรค์ เปลี่ยนไปตอนนั้น ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ ก็ไปตามนั้นเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส มีแน่นอนแต่ พากันเอาไหม ทำเอาไว้เพื่อโอกาส เพื่อไม่ประมาท ทำอยู่ในการในงานก็ได้นี่ ทำอะไรอยู่ได้หมดเลยอ่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยง่ายง่ายมาก ฝึกตัวเองไหม ข่มจิตข่มใจตัวเองไหม ไม่ให้พูด ที่ชั่ว หาคำที่ชั่วมาพูดไม่ให้ทำ พอเข้ามาแล้วอ่ะ คำที่เกิดบาปอกุศลเนี่ยให้ปิดได้ไหม ปิดได้ไหม ปากตัวเองอ่ะ ปิดปากตัวเองได้ไหม นี่แหละเรามองเห็นตรงนี้ ว่าบาปอกุศลเกิดตลอด ไม่มี เราศึกษามานี่ไม่มี จะมาคุยกันอย่างนี้ไม่มี เข้ามาปุ๊บเงียบหมดทุกคนเลยแม้เป็นพัน แม้เป็นทั้ง 7,000 คน 7,500 คน ก็ยังเงียบชิบหมดเลย นั่นเขามาเอาบุญแท้ พวกเราไม่รักษาตัวเองเลยใครจะมารักษาให้ เราไม่นำตัวเองให้ออกจากทุกข์เลย ใครจะมานำไปได้ ออกสักนิดสักหน่อยสิ ทำไมนำตัวเองเข้าไปสู่ทุกข์ตลอด ไปเกิดในภพไหนๆก็อย่างนี้ ยิ่งจะตกต่ำไปกว่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มองเห็นหมด ตามพระศาสดาบัญญัติ10 ปีแก่ตายนี่มันสุดๆแล้วนะ เริ่มตั้งแต่บัดนี้แหละ <coughs> ไม่ได้เริ่มมันเริ่มมานานแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะมันเริ่มมาเลย บุคคลจะเสื่อมไปหมด เขา นี่
โอ้โห
นั่งลงนั่งลง
โอ้นั่นก็นั่นก็ตาย
นั่ง
โอเคโอเค มา
วันนี้เอาหนักนะวันนี้เอาหนัก ไม่ได้ชี้ไปไหน ไม่ได้เล่านิทาน เอาตรงๆเลย คนทำได้ก็ทำคนทำไม่ได้ก็เริ่มให้ทำ คนทำแล้วก็ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปคนได้แล้วก็ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปคนยังไม่ได้ก็ให้เริ่มได้ขึ้นมา มันถึงจะ เรียกว่าศูนย์ศึกษาธรรมวินัย จากพุทธโอษฐ์คือจากปากพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เราตั้งขึ้นมาลอยๆคิดเองทำเอง เราทำขึ้นมาเพื่อจะ ถ่ายทอดบอกสอน มหาชนทั้งหลาย เราบวชเข้ามาเพื่อ ตามเราปรารถนาว่าจะมา สร้างจิตมนุษย์ ถ้าใครเข้ามาก็ต้องมาสร้างจิตตัวเอง มาศึกษามา บังคับจิตตัวเอง ข่มจิตสมัยที่ควรข่ม ปล่อยจิตสมัยที่ควรปล่อยล่าเริงสมัยที่ควรล่าเริง สมัยใดควรปล่อยจิตสมัยที่มันเที่ยงดีแล้วมันฝึกดีแล้วมันฝึกมาได้ดีแล้วมันไม่หลงไปในแนวทางเป็นบาปอกุศล ปล่อยได้ ล่าเริงตอนไหนล่าเริงตอนมันถกธรรมะกัน ฟังธรรมะกันคุยธรรมะกัน มันล่าเริง ตรงนั้น อันนี้ ไม่ได้ข่มเลยแล้วก็ปล่อยมันล่าเริงไปในทางโลกหมดเลย ทำอย่างไรอ่ะ ทำอย่างไรทำแบบไหนมันถึงจะเข้ามาทางธรรมได้มันถึงจะฝึกตัวเองได้อ่ะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะบันดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรได้นะ พระพุทธเจ้าแค่ ชี้ทางเท่านั้นเอง พวกเราทำกันเอง ได้ยินได้ฟังแล้วก็ต้องทำ ไม่ได้สายเกินแก้เลย ขอให้มีลมหายใจอยู่ สลัดมันออกได้บาปอกุศล ดับมันทิ้งไปได้ กรรมทั้งหลายกรรมดำทั้งหลาย ไม่ต้องจำเป็นให้ใครมา รดน้ำมนต์พ้นน้ำมันสะเดาะเคราะห์ดับกรรมให้ ไม่ต้อง เราเองทำเอง ดับกรรมตัวเองไม่ใช่ให้คนอื่นมาดับให้ เราสร้างกรรมของเราเองทุกขณะจิต แต่เราไม่ได้สร้าง <coughs> หนทางดับกรรมทุกขณะจิตเลย มีแต่สร้างให้มันขึ้นเกิดมีแต่สร้างให้มันเข้ามา ไม่ได้สลัดออกคืนไป สลัดทิ้งไปสลัดทิ้งไปอารมณ์ใดที่มันจะพา บาปอกุศลเกิดก็สลัดทิ้งไปสลัดทิ้งไปเราไม่ได้ทำตรงนั้น เราปล่อยมันสนุกสนานล่าเริงไป ตามโลกโลกเขาทำกัน เราทำกันมานานแล้วน่าจะเบื่อ อันตามโลกโลกนะ น่าจะหยุดทำได้แล้ว สนุกสนานไปตามบาปอกุศล ล่าเริงไปในบาปอกุศลเนี่ย พอใจในบาปอกุศลเนี่ย ควรจะหยุดแล้ว ทำกันมาเยอะมาหลายภพชาติด้วย มาอีกภพนี้ก็ยังทำอีก ต่อไป แล้วจะเอาที่ไหนไปสู่สุคติได้เอาตรงไหน มีแต่ทุกขติเกิดเลยทุกวันทุกวันทุกวัน เอาสุคติมาจากไหน อีกไม่นานก็ล่วงไปล่วงไปล่วงไปก็หมดไปหมดไป ลงนรกไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำไมกล้าพูดคำนี้ขึ้นมาลงนรกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันกว้างนะมันมากเลยนะ มันขัดกับหมู่คนทั้งหลายมากเลย ขัดกับความคิดของปุถุชนมาก ทำไมกล้าพูดอย่างนั้น เพราะมันสร้างแต่กรรมดำอะ สร้างบาปแล้วจะให้มันไปสวรรค์นี่มันเป็นไปไม่ได้นะ สร้างสวรรค์จะ เอาไว้จะให้มันไปลงนรกก็ไม่ได้อีก มันก็ต้องไปสวรรค์ของมัน ต่อให้ใครมาสวดมาเทศอะไรยังไง มันก็ไม่ไปเพราะเราสร้างไปสวรรค์แล้ว มา แช่งชักหักกระดูกให้มันไปนรกมันก็ไปไม่ได้ เราสร้างนรกเอาไว้มากแล้วจะให้ใครมาสวดมาเทศให้ไปสวรรค์มันก็ไม่มี สิทธิ์ที่จะมาเทศไปได้ใครจะเก่งแค่ไหน เพราะเราเองสร้างเอง เมื่อไหร่เราจะดับกรรมอันมันนำไปนรก ให้สิ้น เมื่อไหร่เราจะทำกรรมอันมันได้ไปสวรรค์ หมดโอกาสนะ ถ้าไม่ทำเอาภพนี้แล้วหมดโอกาสเลยนะจะบอกให้ อีกนาน กว่าจะได้มากลับเกิดเป็นมนุษย์อีกนานมากเลย ดูคนน่ะ ดูแล้วอ่ะ ทำไมกล้าพูดอย่างนั้นอีก ทำไมจะไม่กล้า แต่ละวันเนี่ย คนเกิดมาเนี่ย คิดไหมที่ จะหยุดทำบาปอ่ะ คิดไหมที่จะรักษากายวาจาใจตัวเองอ่ะ ไม่ได้คิดเลย และก็ไม่ได้รักษาเลย แล้วมันจะไปไหนอ่ะ ถ้ารักษากายวาจาใจ ต่ำสุดได้เป็นมนุษย์อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้รักษาหรอก ทุกขติในบาปเราเป็นที่ไป แล้วทำไมจะไม่กล้าพูดล่ะ มันเป็นไปแล้วอ่ะ มันเห็นอยู่แล้วอ่ะ มีใครรักษากายวาจาใจ อยู่ในเนี้ย6 คนเนี่ย ไม่ต้องไปพูดมากอ่ะ เอาแค่6 คนนั่งอยู่เนี่ย แล้วเราทำไมไม่กล้าจะพูดตรงนั้น แล้วก็จริงด้วย ตามคำพระศาสดาพูด ไม่ได้พูดเล่นๆลอยๆ นี่แหละเราถึงตั้งศูนย์ขึ้นมา เพราะเหตุนี้แหละ แต่ก็ไม่มีใครจะเข้ามาทำ ก็แล้วไปนะ ตัวใครตัวมันก็แล้วกัน ใครจะเอาตัวเองได้ไม่ได้ก็อยู่ตัวเองนั่นแหละ อันนี้ถือว่าได้มาได้ฟังคำสอนแล้วนะ ได้ยินได้ฟังแล้วนะ ถ้าจะประมาทอยู่ก็แล้วแต่นะ คนไม่รู้จักนรกจะไม่กลัวนรก สนุกสนานอยู่ในนรกก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอะนะ เพลิดเพลินอยู่ในนรกก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ คนเนี่ยมืดขนาดนั้นเลยอะ มืดมาก ก็วันนี้ เอาแค่นี้สมควรแก่เวลาเนาะ ก็ขออนุโมทนา
สาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โอ้ชื่อ
ดีจ้ะ
ภาษาไทยนะ
เย็นใจจ่อยเด้ออุ้ม
ฮะ
จากนั่งบุกจ้อย
เก้าคน เดี๋ยวเรามา
บ่ ถึงข้าง
เรามา
อายุ
เกิดไม่นั่ง นั่ง